ฟึบ มา ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้ถาวรก่อน เรียกน้ำย่อย มีประวัติหรือเปล่า 10 15 20 25 30 35 40 45มี 49 โล เฮ้ย ใกล้ทองแล้วนะ 59 นะครับ ไม่ทอง 69 ไม่ทองหรอก เอ้า ทอง อยากได้ตัวละครหรืออาวุธอะ เมื่อกี้ 59 ใช่ไหม 60 61 ชินหยานนะครับ 62 63 64 65 66 67 68 69 ว้าว ได้เดเซียนะครับ ปลดกลุ่มดาว ดีมากๆ กลุ่มดาวไหนเราเนี่ย มันดูไม่ได้ด้วย โอเคครับ มาไฮไลท์ตู้ limited กันดีกว่า อ๋อ ผมกดผิด ผมจะดูประวัติ 5 อ๋อ มี 9 โลนะครับ เอสคอฟฟี่ มี 9 โลนะ มาแล้ว มาแล้ว โอเคครับ โลที่ 10 เอ้ย เดี๋ยวผมแลกโลก่อน จะได้แบบรัวๆ เรามีอยู่ 16 ใช่ไหม แลกไปสัก 74 แล้วกัน เป็น 90 โล โลที่ 19 โอ้ แคนเนส กลุ่มดาวเต็มแล้วอะ โลที่ 29 แคนเดสอีกแล้วนะครับ โลที่ 39 ไดโอนานะครับ โลที่ 49 ผมจะไม่ได้ดาเลียเลยเหรอ โอ้ตื่นเต้นอะ โลที่ 59 ตื่นเต้นกลัวไม่ได้ดาเลียเนี่ย ไดโอนานะครับ โลที่ 69 โอ้ยไม่ได้ไดเรียเลย การันตีแล้วครับ70นะครับ71 72 73 74 75 76 77มิซึกิ ผมอยากได้มิซึกิพอดี77 78เอ้ย1นะครับ2มีอยู่2โลได้มิซึกิมาผมดีใจนะที่รูเลตเป็นมิซึกิเพราะผมยังไม่มีไง รูเลตเป็นที่เรียบร้อยทุกคน แลกอีก80โลน่าจะได้นะ อุ้ยเยอะไป60ก็พอ โลที่12เฮ้ยไดเรียมาแล้วครับ เย้คือกลัวจะไม่ได้ไดเรียไว้รีวิวให้เพื่อนๆไง โลที่22โลที่32โลที่42โลที่52
Etheria Restart เกมใหม่แนว Turn Based RPG และนอกจากนี้เกมเนี้ยครับ มันยังมีแบบ Real Time Arena
62ได้ดาเรียนะครับ C1 โลที่42เฮ้ยไดเรียมาแล้วครับ เย้คือกลัวจะไม่ได้ไดเรียไว้รีวิวให้เพื่อนๆไง โลที่22โลที่32โลที่42โลที่52 62 ได้ดาเลียนะครับ C1 เฮ้ยชงยุนผมยังไม่ C6 หรอ เฮ้ยตกใจ ผมเล่น Genshin ตั้งแต่ 1.0 อะชงยุนผมเพิ่ง C6 ตอน 5.7 ผมดีใจว่ะ ชงยุน C6 สักทีนะครับ ใน patch 5.7 เล่นมาตั้งแต่เกมเปิด อันนี้การันตีแล้วไหม 70 แล้วไหม เมื่อกี้ 62 ใช่ไหมครับ เอ้า 72 หรอ อ้าว ได้มา C2 นะครับ 72 โลแล้ว การันตีแล้วแหละ โอ้ 73 74 75 76 77 78 79
き
เย้
すると
ลึกหมดเลยนะ
スカーク。
77 มิสกิ
これまでの旅でお前は己の力を示し、
79 skirk ดูว่าจะเบิ้ลไหม
今日。
1 2 3 ไม่เบิ้ลนะครับ เย้ผมได้ skirk เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> skirk เล่นยังไงเหรอครับ ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับ ผมก็เล่นไม่เป็นตอนนี้ ตัว4ดาวออกยาก โห ดาเลียอยู่ไหน ดาเลียไม่ rate up ได้ดาเลีย C2 นะครับ ได้ดาเลียมา C2 มีคนถามไง พี่มันช่วยเหรอ เสี่ยงเซียมซี <laughs> ไม่ช่วยครับ แต่ว่าเราได้ความสบายใจ คุณเทนิชิบอกว่าเอา C0 นะครับ เดี๋ยวเราดูประวัติกัน โอ้ เปิดชิโรเนนไปมี4โลนะครับ โลที่ 14 หน้าดันปาวาน อุ้ย ดาเลียมาเลย เฮ้ย มาดีนะครับเนี่ย โลที่ 14 โลที่ 24 ไดโอนานะครับ 34 44 นะครับ ไดโอนาอีกแหละ 54 แคนเดสยังไม่มีเหรอครับ ว้าว ได้แคนเดสด้วย 64 อุ้ย ดาเลียมา2ตัวแล้ว 74 นะครับ ยังไม่ทอง แคนเดส อันนี้การันตีละ 75 76ลุ้น ไม่อยากหลุด rate เลย ขอให้ไม่หลุด rate ทีครับ 77 เรียบร้อย <laughs> 1 2 3 4 5 6 แคนเดสตกใจ นึกว่าจะแถม 7 มีอยู่7โลนะครับ ได้ชีชีมา ไม่นะ ใช้ดาบเล็กเหมือนกัน ใช้ดาบเล็กเหมือนกัน แต่ว่าตัวหดเป็นร่างโลลิก่อนโตหรือเปล่า ได้เหมือนผมเลย น้องเป็นร่างโลลิก่อนโตหรือเปล่า skirk ก่อนโต ได้ skirk ก่อนโต อ่ะเดี๋ยวไปเปิดหน้าดันปาวานนะครับ กูจะบ้า กับกาชารอบนี้ <laughs> มีอยู่7โลนะครับตอนเนี้ย ผมว่าแล้วได้เปิด CMC ได้เหมือนผมอ่ะ มันเขาบอกว่า จะเสียอย่างหนึ่งไปแต่ได้อย่างหนึ่งที่ดีกว่า ชีชีเหรอ ผมยังได้ไอ้นี่เลยนะ ได้มิสกิเลยนะ โลที่17นะครับ อาจจะมาไวก็ได้ โลที่18เอ้ย20 27 18เฉยเลย โลที่30 37นะครับ37อุ้ย double ดาเลีย เยอะกว่าผมอีก ได้เยอะกว่าผมอีก โลที่47นะครับ โลที่57ไดโอนานะครับ โลที่67อุ้ย มาไวนะ58 59 skirk
悪き
เย้ดีใจด้วยครับคุณเทนิชิได้ skirk แล้ว59
セントエッジの弟子、スターク。
โล หลุด rate อีก 77 เป็นเท่าไหร่อ่ะ
これまでの旅でお前は己の力を示し、強者であることを証明した。
ผมบวกเลขให้ก่อน
私と対等に言葉を交わす資格がある。
77บวก 56 133 โลเอง
その運命を見届けるとしよう。
แต่133 โลเอง ผมโดนไปร้อยเท่าไหร่ ผมโดนไป170 100โอ้ยประหยัดมาตั้ง30 โลนะ1 2 3 4 5 6 7 8ว้าว คุณเทนิชิอวย skirk เหรอครับ จะเอาอาวุธด้วย